ค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูการอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อการพัฒนาของผู้คนในดินแดนไทยนะคะ หัวข้อที่เราจะศึกษาในวันนี้นั่นก็คือ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีอะไรกันบ้างเอ่ย เคยได้ยินชื่อกันไหมคะ วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้กันนะคะ อันดับแรกนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ย แบ่งออกตามลักษณะที่สำคัญนะคะ มีอยู่2ขั้นตอนนั่นก็คือ 1 หลักฐานชั้นต้นแล้วก็หลักฐานชั้นรองนะคะ เราไปดูอันแรกก็คือหลักฐานชั้นต้นนะคะ หลักฐานชั้นต้นเนี่ยหมายถึง หลักฐานที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆนะคะ หรือว่าบุคคลที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ ที่สร้างขึ้น หลักฐานชั้นต้นจึงมีความสัมพันธ์กับเหตุการณ์ในอดีตนะคะ โดยตรงเลย หลักฐานตัวอย่างหลักฐานชั้นต้นก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย มีโครงกระดูก เครื่องมือเครื่องใช้ ศิลาจารึก แล้วก็บันทึกจดหมายเหตุนะคะ และสถานโบราณสถานต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่หลักฐานชั้นต้นเนี่ย ของผู้คนในสมัยโบราณไม่สะดวกสำหรับการศึกษาของนักเรียนในระดับชั้นประถมนะคะ เพราะว่าต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านเฉพาะนะคะ หรือว่านักโบราณคดี นักภาษาศาสตร์ แล้วก็นักประวัติศาสตร์ เป็นผู้ศึกษาดังนั้น นักเรียนจึงต้องศึกษาจากหลักฐานชั้นรองที่ศึกษาค้นคว้าจากหลักฐานชั้นต้น เช่น หนังสือเรียนประวัติศาสตร์ หรือว่าเอกสารต่างๆ ที่คุณครูนำมาให้ลูกๆนักเรียนได้ศึกษากันนะคะ หลักฐานชั้นต้นก็จะมีอะไรกันบ้างเนี่ย โครงกระดูก เครื่องมือเครื่องใช้ของคนในสมัยก่อนนะคะ อันแรกก็จะเป็นโครงกระดูก อันที่สองก็จะเป็นเครื่องมือ เครื่องมือเครื่องใช้ ของคนในสมัยก่อนนะคะ ก็จะมีเครื่องปั้นดินเผาใช่ไหมคะ ที่มีลวดลาย ยังไม่สวยงาม เพราะว่าคนในสมัยนั้นเน้นการใช้งานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอะไรคะ ศิลาจารึกใช่ไหมคะ แล้วก็หนังสือในประวัติศาสตร์ สถานที่ต่างสถาน โบราณสถาน แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำในสมัยก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่2ที่เราจะศึกษานั่นก็คือหลักฐานชั้นรองนะคะ หลักฐานชั้นรองเนี่ยหมายถึง หลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์นะคะ หรือเกิดจากผู้ที่ไม่ได้รับส่วนร่วมผู้ที่ไม่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ แต่ได้รับหรือว่าทราบภายหลัง และสร้างหลักฐานขึ้นมาเช่นอนุสาวรีย์นะคะ หรือว่าหนังสือหรือเอกสารต่างๆที่เขียนขึ้น จากการศึกษาหลักฐานชั้นต้น เช่น หนังสือเรียนประวัติศาสตร์ ตำรา หรือว่าเรื่องเล่าจากในท้องถิ่น หรือว่าเรื่องเล่าจากบรรพบุรุษ แล้วก็เล่าสืบต่อกันมาเป็นทอดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานชั้นรองก็จะเป็นหนังสือเรียนหรือว่าหนังสือประวัติศาสตร์ที่นักวิชาการได้สร้างขึ้นหรือว่ารวบรวมหลักฐานที่ได้ศึกษาใน สถานที่โบราณต่างๆนะคะ แล้วก็เก็บรวบรวมเขียนเป็นหนังสือเรียนขึ้นมานะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูการก็พบปะกับนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้คุณครูมีใบงานมาให้ทำอีกเช่นเคยนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดฝึกประสบการณ์ของเรานะคะ นักเรียนชั้นป .4 อย่าลืมทำงานที่คุณครูได้มอบหมายให้แล้วส่งกลับมาให้คุณครูตรวจนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ